สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย ISUZU D'MAX นะคะ ตัวสเปคแคปนะคะ 1.9 นะคะ ใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ปี 2021 นะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดาราคาตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 7,500 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถมือเดียวบอดี้เดิม เดี๋ยวพามาชมตัวรถคันนี้นะคะ รอบคันกันเลย ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถของคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวโฉมหน้านะคะ ที่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ด้านล่างของตัวรถ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทะเบียนรถ 3ทพเท่านอนเนน4091 เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจังหน้าของคันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำพร้อมกับตัวโครเมียมนะคะล้อมรอบไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย กันชนด้านหน้านะคะ ก็จะมาพร้อมกับสีดำนะคะ แบบนี้เช่นเดียวกันโลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมนะคะ เงาเงาแบบนี้เลย มาพร้อมไฟนะคะที่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ daytime นะคะ ด้านกรอบของดวงไฟเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รีบมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมก่อนใครเลย มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะที่เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อต6รูแบบนี้เลย แล้วก็ได้ในส่วนของตัวแม็กที่มีโลโก้ของตัวอีซูซุนะคะ สลักไว้ที่แม็กเรียบร้อยเช่นเดียวกัน คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ ปี 2021 สัปดาห์ที่ 45 นะคะ บอกเลยว่าสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ โช้คภายในนะคะ เดิมๆแบบนี้เช่นเดียวกัน ที่เหยียบขึ้นบันไดด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสี ออกสีบรอนซ์นะคะคันนี้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่เหยียบเป็นสีดำนั่นเอง ด้านบนตัวรถนะคะ มาพร้อมโลโก้นะคะ ของตัว Highlander ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ สีกระจกก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ นี่เลย มาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้านะคะ เดิมๆเลยนะ จากโรงงานแล้วก็มาพร้อมกับตัวรถนะที่มีโลโก้นะคะ ของตัวกระจกนะคะ เดิมๆเช่นเดียวกัน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่จับภายในนะคะ แล้วก็ภายนอกที่เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ ใครที่มองหาอยู่แนะนำนะคะคันนี้เลยได้รถปีใหม่ไม่พอผ่อนก็เบาๆด้วย เรามาดูตัวแม็กเส้นที่ 2 กันนะคะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานหัวน็อต6รูแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางของ Bridgestone เช่นเดียวกันนะคะ ปี 2021 เช่นเดียวกันนี่ โครงสร้างตัวรถนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิม ตัวรถที่รับเข้ามาแต่ละคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน ที่สำคัญไม่มีแบบว่าตีลังกาของตัวรถมาด้วยนะคะ เพราะว่าบริษัทไม่รับเข้าด้วย นี่ ด้านหลังตัวรถนะคะกรอบไฟนะกรอบไฟนะคะ ในส่วนของด้านหลังจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยสีเทาดำนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะที่เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะคะ บอกเลยว่าการออกแบบดีไซน์นะคะ ของตัว D-Max คันนี้นะคะ หล่อเท่สปอร์ตแน่นอนนี่ Isuzu D-Max นะคะที่เหยียบขึ้นบันไดกันชนด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ที่เหยียบขึ้นบันไดเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะทะเบียนรถ3ทพุทธนเนน4091นะคะเป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะถัดมาด้านบนตัวรถคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะเป็นกล้องถอยนะคะเป็นกล้องด้านหลังให้กับลูกค้าด้วยนี่ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับตัวแม็กนะคะที่เป็นแม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะบอดี้ของด้านหลังของคันนี้นะคะแม็กไลเนอร์ไม่ช้ำเลยที่สำคัญไปกว่านั้น ไม่มีเจาะรูด้วยนี่ซ้ายและขวานะคะ ไม่มีเจาะรูที่ติดแครี่บอยให้กับลูกค้าด้วยบอกเลยว่าแม็กไลเนอร์ด้านหลังคือเดิมจริงๆนะคะนี่เลยโครงสร้างตัวรถนะคะเรามาดูกันหัวน็อตนะคะ นี่ซ้ายขวานะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะมาพร้อมกับตัวหัวน็อตนะคะที่ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังเห็นได้ชัดเลยนะคะนี่โครงสร้างนะคะเดิมๆเลยเรามาดูด้านนี้กันบ้าง นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเม็ดอาร์ครูกลมๆแบบนี้นะคะตัวรถคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆหัวน็อตมีมาแต้มสีจากโรงงานนะคะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนี่หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะก็แนะนำนะคะสำหรับตัวรถที่เป็นคันนี้เลยได้ปีใหม่ไม่พอนะคะ warranty ศูนย์ของคันนี้ก็ยังเหลือด้วยนะคะเป็น warranty ศูนย์ที่ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ได้อยู่เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2021 ด้วยบอกเลยว่าราคานี่สับจากป้ายแดงนะคะลูกค้าประหยัดเงินไว้เยอะจริงๆนะคะนี่ มาเลยนะคะด้านหลังนะคะยางเส้นที่3และแม็กเส้นที่3นะคะก็เป็นแม็กเดิมๆโรงงานหัวน็อต6รูนะคะพร้อมกับตัวยางที่ได้เป็น Bridgestone นะคะปี 2021 นะคะตัวยางอะไหล่นะคะก็ยังติดตั้งมาให้กับลูกค้าอยู่ด้านหลังแบบนี้เลย โครงสร้างบอดี้นะคะ โครงสร้างบอดี้ทุกจุดอยู่ครบแบบเดิมๆนะคะที่เหยียบขึ้นบันไดนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะไม่มีร่องรอยนะคะของการเกยฟุตบาทมาหรือว่าร่องรอยขีดข่วนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่มีแน่นอนนี่ ด้านหลังตัวรถมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะคะติดตั้งมาให้นะคะเรียบร้อยเช่นเดียวกันคิ้วกันสาดซ้ายขวาติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยมาพร้อมกับตัวกระจกนะคะที่เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะคะ ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ใหม่มากคันนี้ที่จับนะคะเป็นโครเมียมนะคะเงาๆเลยไฟเลี้ยวกระจกมองข้างซ้ายและขวานะคะอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ตัวยางนะคะเส้นที่4เส้นสุดท้ายนะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะเป็นยาง Bridgestone ปี 2021 นะคะแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อต6รูนะคะตัวของแม็กนะคะไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทหน้ายางของแต่ละคันนะคะทั้ง4เส้นบอกเลยว่าใช้งานได้อีกนะคะยาวๆเลยนี่ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะไปชมในส่วนของภายในคันนี้กันเลยนะ ภายในของคันนี้นะคะ เปิดประตูมาเลยนะคะ จะเจอในส่วนของตัวที่อิงไหล่นะคะ ก็จะเป็นตัวผ้านั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับตัวล็อกรถปลดล็อกภายในรถเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นตัวเซ็นทรัลล็อกรถ คันนี้นะคะ เป็นกระจกที่ปรับเลนกระจกได้นะคะ เป็นกระจกพับมือนะคะ เป็นในส่วนของตัวกระจกไฟฟ้าของคนขับนั่นเองนี่ มาพร้อมกับภายในนะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่จะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องได้เลย หน้าปัดของคันนี้เป็นดิจิตอลนะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถนะคะ ของคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกัน นี่การควบคุมการใช้งานของคันนี้เป็นกุญแจนะคะ ข้อดีคือ ปั๊มง่ายนะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย นี่หน้าปัดดิจิตอลด้วยเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถไปสตาร์ทให้ลูกค้าชมก่อน
ดาวน์โหลดแอป A-Time ฟังฟิน สู่การฟัง Green Wave ที่เพราะที่สุด
เสียงวิทยุนั่นเอง
คุณภาพเสียงดีที่สุด ในระบบ Premium HD ดาวน์โหลดฟรีที่ App Store
ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะคะ โอเค หน้าปัดตัวรถนะคะ เป็นหน้าปัดดิจิตอลเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะที่เลขไมล์เพียง 7,500 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวจอนะคะ เป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยเลยนะคะ ขนาด 9 นิ้วเลย บอกเลยว่าใหญ่จริงนะคะ บอกเลยจุใจจริงๆสำหรับออปชันของคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะจะเอาไปใช้ในส่วนของนี่เลยนำทางก็ได้ เปิดวิทยุฟังก็ได้นะคะ USB ก็เชื่อมต่อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว iPod นะคะ หรือว่าบลูทูธนะคะ ก็เชื่อมต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูกัน นี่ หน้าปัดตัวรถนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 7,506 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าสวยเดิม แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะคันนี้
แต่ว่าสำหรับชาวทีมเรดครับ
ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถที่อิงไหล่นะคะ เขาจะเป็นตัวนี่เลย มีที่เก็บของให้ ด้านหลังเป็นหนังนะคะ เรียบร้อยเช่นเดียวกันเพดานด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการนะคะ สามารถทำความสะอาดให้ได้นะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ เดี๋ยวทำสปาให้ ไฟส่องแผนที่ด้านบนที่ใส่แว่นตานะคะ มีครบมากๆเลยนะคะ พร้อมกับที่บังแดดนะคะ มีกระจกมาให้เรียบร้อยเลยนี่ กระจกซ้ายและขวานะคะ ไม่พอนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องแผนที่ด้านบนนะคะ อีก 2 จุด บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมห้องเครื่องนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่านะ ไปชมห้องเครื่องกันเลยลูกค้ามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องนะคะ Isuzu DDI นะคะ เครื่อง 1,900 นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องคือใหม่มาก ตัวรถที่เข้ามานะคะ ใหม่มากจริงๆนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังเห็นได้ชัดเลยที่สำคัญตัวเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนี่ ไม่ไหลไม่เยิ้มไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตัวเครื่องเดิมด้วย มาพร้อมแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่แบบแห้งด้วยนะคะ ของ FB นั่นเองนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่แก้มของตัวรถนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน เลขเทรดของตัวรถนะนี่ อยู่ครบทุกจุดนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ มาร์กแต้มสีหัวน็อตมาร์กแต้มสีก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่หัวน็อตซ้ายและขวานะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย ให้กับลูกค้าได้เห็นเลยนะว่า รถคันนี้สภาพคือใหม่จริง ๆนะคะ นี่ตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องนะคะ เครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำนะคะสำหรับตัว Isuzu คันนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัวรถรุ่นนี้สเปคนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ